ฮัลโหล ขอต้อนรับเข้าสู่ animevanguards กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค ต่อจากคลิปที่แล้ว ผมได้ทำการฟาร์มหาริมูรุในประตู Portal หรือว่าประตูลับของสปริงเนาะ ประตู
Nope.
ลับที่ drop ในสปริง โอเค ผมก็ได้ทำการได้
Wow.
ประตูลับมาแล้วผมก็เข้าไปเล่นเพื่อที่จะเอาริมูรุเนาะ ก็คือเนี่ยผมได้ริมูรุมาแล้ว โอเค ก็คือเดี๋ยวเราจะไป EVO เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไป EVO แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปย้าย stat ของตัวที่เราไม่ได้ใช้เนาะให้กับตัวริมูรุ โอเค ก็คือหลักๆเลยริมูรุมันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือมันไม่จำเป็นต้องหา buff Monarch ให้ตัวเจ้าริมูรุเนาะ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับตัวมันนะไม่เหมาะกับ buff Monarch ไง
到着しました。
ก็คือมันถ้าเกิดว่า unit หรือว่าตัวละครหรือว่าตัวฮีโร่เราที่มี buff Monarch มันจะวางได้แค่หนึ่งตัวใช่ไหม แต่ passive ของริมูรุอ่ะมันไม่เหมาะกับ buff Monarch ไง เพราะว่ามันต้องเล่นหลายตัว เพราะว่ามันจะค่าวางหรือว่าค่าอัปเกรดอ่ะมันจะถูกลงเนาะถ้าเกิดว่าเราเล่น
Wow.
ตัวเจ้าริมูรุแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับตัว Familiar ใหม่ก็คือ Fairy อ่ะถ้าเกิดเล่นคู่กับ Fairy อ่ะมันก็จะอัพถูกลงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำการเปลี่ยนเป็นโยกย้ายตัว stat เนาะของตัวที่เราไม่ได้ใช้ เอามาให้ริมูรุเพราะว่าผมจะอีโวตัวเจ้าริมูรุนั่นเอง โอเค ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าผมจะไปสุ่มไว้อะสุ่มกับตัวอื่นไว้แล้วก็ผมก็ส่วนใหญ่ผมจะเก็บ Z ธรรมดาไว้แล้วก็จะโยกไปให้ตัวที่เราจะอีโวมันก็จะกลายเป็น Z บวกนั่นเอง
Nope.
แต่ถ้าเกิดว่าดวงดีหน่อยแล้วก็จะสุ่มได้ Godly เนาะหรือว่าตัวภาษาจีน โอเค ผมมีอูริวไซนี่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้อีโวเนาะว่าณ patch ปัจจุบันอ่ะมันไม่น่าใช้แล้วอ่ะ พวกอูริวพวกอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นตัวจาก patch ก่อนๆไงผมแนะนำให้คนดูทั้งบ้านที่กลับเข้ามาเล่นเนาะหรือว่ารวมถึงผู้เล่นใหม่ จริงๆแล้วอ่ะมันตัวละครใน map Vanguard มันมีเยอะไงเราไม่จำเป็นต้องไปตาม patch ก็ได้ เราเล่นณ patch ปัจจุบันอะก็คือเราเล่นตัวที่อัปเดตปัจจุบันมันจะดีที่สุดเนาะอย่างเจ้าเรนโงคุของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นอะเอ้ยโหสุ่มได้ Z SPA Z ก็คือพอดีเลยผมโยกเอาไปให้ตัวริมูรุผมได้พอดีเลย ก็คือตัวนี้มันจะครบแล้ว ก็คือผมจะได้ทั้ง Attack SPA แล้วก็แรงระยะนั่นเอง โอเคไปเดี๋ยวเราไปทำการ EVO ตัวเจ้าริมูรุกันได้เลย ก็คือเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเนาะ ปัจจุบันน่ะมันมี อีเวนต์ของ patch อะเป็นอีเวนต์ quest อะก็คือโกโจอะมันหมดไปแล้วตอนเนี้ย หมายถึงว่า Familiar ของโกโจอะมันหมดไปแล้วตอนนี้ แต่ว่ามันยังมี
到着しました。
Familiar ระดับ Vanguard ของตัวซากุนะอยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ ไปบอกวิธีฟาร์มยังไงให้เราเล่น 25 เกมไวที่สุดเนาะ เพราะว่ามันง่ายในปัจจุบันอะมันมีวิธีเล่นที่ง่ายมากๆอยู่โอเคไปเดี๋ยวผมก็ทำการ อีโวตัวเจ้าริมูรุก่อนเพราะว่าผมจะเอาตัวเจ้าริมูรุลงไปเล่นในตัวที่เราจะไปทำอีเวนต์ quest อะเพราะว่าริมูรุอะมันเล่นง่าย เพราะว่าเวลาเราเลือกการ์ด ใบต่อไปเวลาเราจบ map อะ ถ้าเกิดว่าเรามีริมูรุอะมันจะบวกครั้งละ4 ดูทางบ้านพอจะนึกภาพออกไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูดีกว่า โอเค ครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพเลเวลริมูรุก่อนเนาะ ผมก็จะใช้ตัวที่ผมเปิด ได้มาคือตัวที่เราไม่ได้ใช้ ใน สปริงเนาะหรือว่าตัว summer ด้วยที่เราไม่ได้ใช้ที่มันเป็นตัวซ้ำ ก็ทำการย่อยเลยครับ ย่อยให้ตัวริมูรุได้เลย ก็คือ ตัวละครปัจจุบันอ่ะมันเก็บได้แค่ 250 unit เนาะ ก็คือถ้าเกิดว่า เราเก็บเกินหรือครบแล้วมันจะไม่สามารถเปิด ตัวหน้าตู้ได้เนาะ ก็คือเราต้อง เรามันมีสองอย่างขายทิ้งแล้วก็มาย่อยให้เลเวล กับอีกตัวอื่นเนาะอะไรประมาณเนี้ย โอเคก็ผมก็ จะให้มันกินแค่ประมาณ59เนาะแล้วก็60ผมจะมา ใช้พวก material ที่ว่าเพิ่มเลเวลเอามันจะดีกว่าไง โอเค เดี๋ยวขอสุ่ม trade เดี๋ยวขอสุ่ม trade ให้ริมูรุด้วยเผื่อได้ Dead Eye หรือไม่ก็ Ethereal เนาะแต่ไม่หวัง Monarch อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่อยากได้ โอเค ได้ไหมบ๊อบลุง เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาก่อนวันนี้มันเป็น trick ของผมนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าเนาะ <laughs> ผมก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ได้ไหมบับลุงโอเคไม่ได้นะครับ เกลือ ไปเดี๋ยวเราจะไปทำการ เข้าไปเล่น เข้าไปเก็บ map ให้ตัวซากุนะเนาะเพราะว่า มันจะ reset ทุกๆ7 โมงของทุกวันอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ยก็คือเราถ้าเกิดว่าเราเล่น25เกมอ่ะเราจะได้เหรียญ เพื่อที่จะเอามาใช้แลก นิ้วซากุนะนั่นเองก็คือมันจะไปแลก trade reroll ได้ด้วย โอเคแล้วก็แต่ก่อนอ่ะ ก่อนหน้านี้มันมีของโกโจด้วยนะครับแต่ว่ามันหมดไปแล้วอะอีเวนต์ของโกโจมันหมดไปแล้ว มันก็จะเหลือแค่ ของ Berserker แล้วก็ The King Return อะไรประมาณเนี้ย ของซากุนะนั่นเอง โอเคปะ โอเค map ที่เราจะเข้าไปเล่นก็คือ Odyssey เนาะOdyssey ก็คือ มันจะเป็นให้เราเลือกเป็น Limited เนาะ เพราะว่ามันจะสามารถ skip wave แต่ละ wave ได้ก็คือเร่ง speed wave นั่นเอง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดอีเวนต์ไปด้วยเพราะว่าเผื่ออีเวนต์มันออกอะไรประมาณนี้ผมอยากได้ตัวเฟลคอนหรือว่ากีฟรีดร่างไซนี่เนาะ ก็คือ หลักๆเลยอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะ ใช้หมายถึงว่าเราจะเล่นซากุนะให้25เกมไวๆก็คือ เราต้องพยายามเลือกซากุนะให้ไวที่สุดเนาะก็คือตอนนี้ผมซากุนะมันยังไม่ได้เข้าทีมไงก็คือมันยังไม่นับ ต้องรอให้ซากุนะเข้าทีมผมก่อนเนาะ ก็คือหลักๆการวางก็คือผมจะเลือกการ์ด หมายถึงว่าตัวละครมันครบทั้ง6ช่องแล้วอ่ะผมก็จะเลือก ไอ้ตัว ริมารุเนาะก็คือเนี่ยเห็นปะ
Nope.
ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปสักพักแล้วอ่ะเราได้ตัวซากุนะเข้าทีมแล้วอ่ะมันก็จะเริ่มนับแล้วใช่ไหม เราก็เวลาการ์ดมันเปิดมาใหม่เวลาเราชนะเราก็เลือกริมารุอย่างเดียวนะครับเพราะว่า แบบนี้มันไม่จำเป็นต้องอัพตัว unit เราหรือว่าตัวฮีโร่เราเพราะว่า เราอัพแค่ตัวเงินอย่างเดียวก็ได้เพราะว่ามันจบได้เหมือนกันไงถ้าเกิดว่าเราไปอัพอย่างเช่นผมเอากัตเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ซองจินูร่าง Vanguard เข้ามา แล้วก็ คุณไอ แม่คุณแม่โหผมลืมชื่อแล้วแล้วก็สุคุนะ แล้วก็สปินวากอนแล้วก็ริมารุก็คือผมจะวางแค่สปินวากอนแล้วก็ริมารุเห็นไหม เพราะว่าตอนนี้ผมเลือกการ์ดริมารุอ่ะน่าจะบวกไปประมาณ40กว่าหรือ50แล้วเนี่ย ก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราเลือกแค่ริมารุอย่างเดียวไง ยิ่งเราวางตัวยิ่งได้เยอะเท่าไหร่อ่ะมันก็ยิ่งจะจบง่ายเพราะว่า มันจะตีบอสออกมาไปเรื่อยมันก็ตายแล้วลองสังเกตดูคุณดูทางบ้านลองสังเกตดู มันเล่นง่ายมากๆเลย ก็คือมัน เล่นง่ายอ่ะผมมองว่ามันเล่นง่ายแล้วมัน ได้ของรางวัลด้วยนะครับมันจะได้พวกของรางวัลอย่างเช่นไอตัวที่เราเอาไปรี familiar เนาะก็คือไปเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปเปลี่ยนคล้ายๆว่าไป รีเปลี่ยนสถานะต่างๆพวก buff ต่างๆอะไรประมาณเนี้ย โอเคอ่ะเนี่ยผมก็จะเลือกริมารุเห็นไหม ผมก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนถึง 25 เกม ผมก็ออกไปรับของรางวัลเนาะเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ผมยังไม่สามารถแลกนิ้วซากุนะได้เพราะว่าผมต้อง ลงอีกประมาณสัก 2 วันมั้ง ผมถึงจะได้เหรียญครบ 100แล้วก็เอามาแลกนิ้วซากุนะเนาะเพราะว่าผมเพิ่งลงไง แต่คนอื่นเขาน่าจะได้เขาน่าจะแลก ได้ไปบ้างแล้วแหละ เพราะว่า ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นอะไรประมาณเนี้ยผมกำลัง สะสมตัวฮีโร่ที่มันสามารถหาได้ใน patch ปัจจุบันเนาะ ก่อนไงผมก็เลยยังไม่ได้รีบลงอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมซากุนะกับโกโจผมไม่มี buff Monarch ด้วย ผมก็เลยมองว่าผมจะเรียงลำดับความสำคัญก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมได้ริมูรุแล้วรวมถึงกัตกับกีฟิตแล้วผมก็จะไปลง หาตัวอย่างไบเคนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไบเคนมันก็เป็นตัว godly god meta อีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเอามาเล่นแทนพวก เวอร์จิลพวกอะไรประมาณนี้ได้ เพราะว่า passive มันคล้ายๆกันอะไรประมาณเนี้ย โอเค ก็หลักๆ ผมก็จะลงให้มันครบ 25 เกมเนาะ แล้วผมก็จะออกไปรับของรางวัล แล้วผมก็จะไปฟาร์ม ไอตัว ไอนี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็น Legend Stage Act ที่เท่าไหร่อะ Legend Stage 8 Act ที่ 4 มั้ง ที่ drop ขวด quest ที่เอาไว้ใช้ทำ quest ของไบเคนอ่ะเพราะว่า มันต้องไปลงให้ได้นะเพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันต้องเล่นกับเพื่อน มันไม่สามารถจบคนเดียวได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคหลักๆผมก็จะเล่นประมาณนี้วิธีการเล่น 25 เกมไวที่สุดนะปัจจุบันเนาะก็คือ ส่วนใหญ่เขาน่าจะเล่นประมาณนี้กันแทบทั้งหมดอะเพราะว่าผมมองดูแล้วมันง่ายมันสามารถ skip wave ได้จบได้ประมาณภายใน 2-3 นาทีเองด้วยซ้ำ โอเคหลักๆผมก็จะเลือก ถ้าเกิดว่ามันไม่มีบวก ตัว ริมูรุผมก็จะไปเลือกเป็นกัตแทนอะไรประมาณนี้แล้วมันจะสุ่ม buff ให้เราด้วยนะครับ บางทีมันก็มี buff ลุงให้เราออกมาเลือกเนาะถ้าเกิดว่ามี buff ลุงโผล่มาเงี้ยเราก็เลือก buff ลุงไว้ก่อน อะไรประมาณนี้มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น แต่เราอย่าไปเลือกผมไม่แน่ใจว่า ใน โอไดซีดเนี่ยมัน โอไดซีนนี่ไม่ใช่โอไดซีดโอไดซีนเนี่ยมัน ใน limited เนี่ยมันมี buff Monarch ให้เราเลือกไหมเพราะผมก็ยังไม่เคยเจอ buff Monarch เนาะ แต่อันนี้ผมจะพูดถึงว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราเจอริมูรุ Monarch เงี้ยเราก็อย่าไปเลือกนะอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ผมก็เพิ่งกลับเข้ามาเล่นเนาะบางทีข้อมูลผมก็ยังไม่ค่อยโอเค ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มนี้ต่อเลยดีกว่า ไอตัว ฟาร์มขวดหาไอตัวขวด quest ของไบเคนเนาะ โอเค โอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน Legendary เนาะ ด่านที่เอาไว้หาขวด ที่เอาไว้ทำ quest ของไบเคนก็คือผมลงคนเดียวไม่ได้ผมก็ลงกับเพื่อนเนาะ3คน มีผมแล้วก็มีเพื่อนอีก2คนช่วยกันลงก็คือเขาก็ยังไม่ได้ทำ quest ของไบเคนเหมือนกันก็คือผมก็ให้เขามาช่วยผมแล้วผมก็ช่วยเขาเหมือนกันอะไรประมาณนี้ ก็คือโอกาส drop มันจะ drop ที่ประมาณ 50% แต่ผมลงไปแล้วประมาณสัก 2-3 เกมมันยังไม่ drop อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเกมที่3หรือเกมที่4เนี่ยแหละ ดูซิว่าเราจะได้ไหม ดูซิว่าเราจะได้ขวด ของ quest ไบเคนไหมมันจะเป็นขวดสีเขียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา drop ได้มาแล้วว่ามันก็ต้องไปทำ quest อีกก็คือเราต้องไปตี บอสทุกตัวตั้งแต่ Legend ไม่ใช่ตีตั้งแต่ story story ที่8มั้งผมไม่แน่ใจทุกตัวเลยนะครับตั้งแต่1ถึง6เนาะเฮ้ยผมได้ขวดมาแล้วนี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้หน้าตามัน หน้าตาของขวดมันก็จะประมาณนี้แล้วก็เราต้องไปตีบอสทั้งหมด8ตัวนะครับ8ตัวใน story 6ตัว เอ้ยผมเข้าใจถูกไหมเนี่ย1ถึง6เนาะ story 1ถึง6 6ตัวแล้วก็ใน Legend 2ตัว แล้วก็มันจะให้เราไป เล่น PVP เราต้องไปชนะใน PVP นะครับ10ครั้งเนาะเพราะว่าในปัจจุบันน่ะเขาน่าจะแก้ bug PVP แล้วเพราะว่าเราต้องเล่นสุ่ม เราต้องชนะเราถึงจะมันถึงจะนับให้เราอะแต่ก่อนหน้านี้มันน่าจะเป็น bug ที่ว่าเขาเข้าไปเล่นแล้วเขาก็ กด restart อะกดออกเลยอะไรประมาณเนี้ย เลือกตัวละครแล้วก็กดออกเลยประมาณนี้มันจะนับแต่ว่าตอนนี้มันไม่นับแล้ว ก็คือเขาแก้ bug ไว้แล้วมันก็จะเป็น quest ที่ ผมมองว่ามันยากนิดนึงอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มหาคนที่ ID ตึงๆเงี้ยเราก็จะจบยากเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเล่น PVP จบอะมันก็ยัง EVO ไบเคนไม่ได้นะครับเราต้องไปเล่น ด่านที่ drop ขวดอีกประมาณ10ครั้งอะ10รอบอะเราถึงจะได้ของ EVO ไบเคนเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำไบเคนต่อโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามารับชมครับ ครับผม